มุนินทัง วะทะนัมโภ จะ กัพพะสัมภะวะสุนทรี สรณัง ปาณินัง วาณี ไมหัง ปินายตัง มนัง นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงเกล้า ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปทุกท่านในการกล่าวธรรมกล่าววินัยในวันนี้นะครับ มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา มนสาเจปทุเถนะ ภาสติวากโรติวา ตโตนังทุกขมันเวติ จักกังวะวะหโตปะทัง ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นสภาพถึงก่อน มีใจประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วด้วยใจ บุคคลใดมีใจอันทุจริตประทุษร้ายแล้ว พูดอยู่ก็ตาม ทำอยู่ก็ตาม ทุกข์ย่อมติดตามบุคคลนั้นไป เพราะเหตุนั้น เหมือนกงล้อติดตามรอยเท้าโคที่นำไปฉะนั้น ก็ขอเจริญในพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านในอีกวันหนึ่งวันนี้นะโยมนะ เอามือลงก็ได้นะโยม นั่งในอิริยาบถที่สะดวกสัปปายะ ควรแก่การฟังธรรมนะ ไม่ให้ลำบากเกินไปในการที่นะจะฟัง ก็เจริญสุขสวัสดีในอีกวันหนึ่งวันนี้ที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจ มีโอกาสลืมตาตื่นลุกขึ้นมาจากที่นอนของเราทั้งหลาย มีโอกาสได้สัมผัสอิทธารมณ์อนิถารมณ์โดยร่างกายที่ได้มาจากบิดามารดา ได้มารับความสุขบ้าง ความทุกข์บ้าง ได้มารับความหนาวบ้าง ความร้อนบ้าง <laughs> ตื่นมาหนาวไหมโยม โยมหนาวไหม หนาวเนาะ ไปบิณฑบาตเมื่อเช้านี้ <coughs> ไปกับสามเณร สามเณรไปข้างหลัง โยมก็ถามเณร หนาวไหมเณร บ้านหนึ่งเนี่ยถาม3รอบ4รอบมาแล้ว หลายวันติดต่อกัน นะ มาวันนี้อีกบ้านหนึ่ง หนาวไหมเณร ไม่มีใครถามพระมั่งเลยนะ <laughs> ท่านพระท่านหนาวไหม อย่างงี้ <laughs> ไม่มีนะ ไม่มี พระอาจารย์อมรเนี่ยมีอยู่ พระอาจารย์อมรเนี่ยจะมีโยมอยู่บ้านหนึ่งถามว่าหนาวไหมท่านอยู่วัดเนี่ย พระอาจารย์อมรก็ปราศัยไปตามเรื่อง ตอนที่ไปกับพระอาจารย์อมรก็จะมีพระอาจารย์อมร อาตมาแล้วก็สามเณรข้างหลัง สามเณรนี่ถูกถามบ่อย อาจารย์อมรถูกถามบ้าง องค์กลาง <laughs> นะ พอคิดย้อนกลับไปจริงๆนะ คนที่ถามอาตมาว่าหนาวไหม มีอยู่2คนเท่านั้น ใครโยมให้ทาย พ่อกับแม่ ส่งข้อความมาถามอาตมาว่าหนาวไหมท่านอยู่วัด เนาะ แหมนะ ก็นึกถึงพ่อแม่ขึ้นมา ตอนเราเป็นเด็กนะ ทำไมเราไม่ทำดีกับท่านให้มากกว่านี้ นะ โยมได้ฟังทัน เทศนาเรื่อง เด็กชายเสือไหมโยม ใครทันมั่ง โอ้ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ที่เหลือไม่ทันเนาะ พลาดแล้ว <laughs> พลาดแล้วนะ ไม่ทันเรื่องเด็กชายเสือ เนี่ย ก็เล่าเรื่องเด็กที่ชื่อเสือนั่นแหละ ซึ่งสุดท้ายแล้วไปอยู่ไหนโยม นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ตอนนี้ นะ ก็เล่าให้ฟังหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่อง โยมพ่อโยมแม่เนี่ย มานั่งร้องไห้ให้โยมดูวันนั้น <laughs> นะ พ่อกับแม่ก็ยังไงไม่รู้ กำลังจะเรียนต่ออยู่ละ กำเงินก้อนสุดท้ายกลับมาเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง เลยไม่จบมหาลัยเลย จบแค่ปวส. อันนี้พ่อ แม่ก็จบแค่ปวช.ท้องโตก่อน ไม่ได้เรียนปวส.ต่อ ก็จะรีบมีทำไม ก็คิด ก็จะรีบมีทำไม มีแล้วไม่พอนะ ไม่ใช่เงินทองก็จะมีมากมาย ดันส่งเรียนเอกชนอีก เอ้า <laughs> เอกชนดังที่สุดในจังหวัด แล้วก็แพงที่สุดด้วย <laughs> โอ้โห เอ้า โยมเป็นพ่อเป็นแม่คนโยมคิดยังไง นะ อาตมาอาจจะยังไม่เข้าใจความคิดของพ่อแม่หรอกนะ แต่ว่าก็หวังดีที่สุดสำหรับลูกนั่นแหละ นะ อาตมาก็ เป็นลูกที่ผ่านจุดนั้นมา จุดที่พ่อแม่หวังดีแต่ก็ ไม่ได้เห็นในตอนนั้น เพราะว่าก็ ยังคิดไม่ได้ <laughs> นะอ่ะ ก็คิดถึงพ่อแม่ขึ้นมานะ วันนี้ก็ จะได้มาทำหน้าที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วก็คือหมายความว่าต้นชาดกของเรายังไม่จบนะโยมนะ วันนี้ก็จะมาแสดงต่อไปจากครั้งที่แล้ว ถึงไหนแล้วโยมจำได้ไหมเนี่ย โอ้นานมากแล้วเนาะไม่ได้ต่อสักที นะ สุเมธดาบสตอนนี้อยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ ถวายชีวิตเลย บอกว่าถ้าพระพุทธเจ้า จะทรงเสด็จไป ก็ขออย่าได้เสด็จไปบนเปลือกตม ให้เสด็จไปบนหลังของเรานี่แหละ แม้ภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์ 400,000 รูปติดตามมาก็จง ข้ามไปด้วยหลังของเรานี่แหละ ถึงเราจะตายก็ ไม่เป็นไร ข้อนั้นจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เรา ในอนาคตเบื้องหน้า แต่ก่อนที่จะก้มหน้าลงไปก็เหลือบตามองดูพระพุทธเจ้าก็คิดว่าโอ้ พระสัพพัญญูพุทธเจ้านี้ มีอยู่ ถ้าวันนี้เราปรารถนาเราจะพึงเผากิเลสเป็นพระอรหันต์ เลยก็ได้ก็ทำได้ แต่ประโยชน์อะไรด้วยการจะนิพพานไปด้วยเพศที่ไม่มีใครรู้จัก เราจะเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกับพระทศพลทีปังกรนี้แหละในอนาคตการเบื้องหน้า ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าตรงนั้นเลยนะ ก็เมื่อบุคคลปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่จะสำเร็จได้เพราะประมวลมาซึ่งธรรม8ประการ คือความเป็นมนุษย์หนึ่ง ความถึงพร้อมด้วยเพศหนึ่ง เหตุหนึ่ง การเห็นพระศาสดาหนึ่ง การบรรพชาหนึ่ง การสมบูรณ์ด้วยคุณหนึ่ง การกระทำยิ่งใหญ่หนึ่ง ความพอใจหนึ่ง 8อย่างนะโยมนะนี่ คือต้องเป็นมนุษย์ก่อน ต้องถึงพร้อมด้วยเพศ คือต้องเป็นผู้ชาย ต้องถึงพร้อมด้วยเหตุ ต้องได้เห็นพระพุทธเจ้า ต้องได้บวช ต้องสมบูรณ์ด้วยคุณ ต้องมีอธิการะ คือการกระทำมันยิ่งใหญ่ แล้วก็ต้องมีฉันทะ ความพอใจ เรื่องนั้นเป็นยังไง นะ ท่านก็อธิบายไว้ จริงอยู่เมื่อบุคคลดำรงอยู่ในภาวะแห่งความเป็นมนุษย์นั่นแหละ ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า ความปรารถนาย่อมสำเร็จ นะ คือหมายความว่าสามารถที่จะรับพุทธพยากรณ์ได้นะโยมนะ คำว่าความปรารถนาจะสำเร็จนี่คือ รับพุทธพยากรณ์ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า อ้าว กายตายแล้วเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากเป็นพุทธเจ้ามั่งอ่ะ เราจะไม่สำเร็จหรือไง <laughs> ก็ไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าจะสำเร็จในที่นี้ก็คือ จะได้รับพุทธพยากรณ์แน่นอนนะ ก็จะต้องเป็นมนุษย์ก่อน นะ ต้องเป็นมนุษย์ก่อนนะ อย่างแรกเลยนะ ต้องถึงพร้อมด้วยความเป็นมนุษย์ก่อน ความปรารถนาของนาคครุฑหรือเทวดาหาสำเร็จไม่นะเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลดำรงอยู่ในภาวะแห่งความเป็นมนุษย์เท่านั้นความปรารถนาจึงจะสำเร็จ แม้ในภาวะแห่งความเป็นมนุษย์ เมื่อเขาดำรงอยู่ในเพศบุรุษเท่านั้นความปรารถนาจึงจะสำเร็จ ความปรารถนาของหญิงหรือบัณฑะกระเทยอุภโตพยัญชนกก็หาสำเร็จไม่ นะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นด้วยนะเป็นมนุษย์ด้วยเป็นผู้ชายด้วยนะ แม้สำหรับบุรุษไม่พออีกนะ <laughs> เป็นมนุษย์ก็แล้วเป็นผู้ชายก็แล้วเนี่ย แม้สำหรับบุรุษ เนี่ยความปรารถนาของผู้สมบูรณ์ด้วยเหตุที่จะบรรลุอรหันต์แม้ในอัตภาพนั้นเท่านั้นจึงจะสำเร็จได้ นอกนี้หาสำเร็จไม่ นะก็คือต้องเป็นคนที่สามารถจะบรรลุอรหันต์ได้ในชาตินั้นบำเพ็ญบารมี มามากแล้วมาเต็มแล้วนะเพื่อจะเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้นก็ทำได้ นะแต่ว่า ไม่ทำนะเพราะปรารถนาความเป็นพุทธเจ้าก็คือต้องมีโอกาสบรรลุธรรมเท่านั้นมีโอกาสบรรลุอรหัตผลในชาตินั้นเท่านั้นจึงจะสำเร็จ คนจะบรรลุ ธรรมได้ต้องเกิดด้วยเหตุเท่าไหร่โยม คุณเรียนอภิธรรมเดี๋ยวทราบนะสามอย่างมีอะไรบ้างเกิดด้วยอโทสะอโลภะอโมหะนะเกิดด้วยเหตุ3ก็จะบรรลุธรรมได้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดเป็นมนุษย์ด้วยเหตุ2บรรลุได้ไหมก็ยังบรรลุไม่ได้แต่ว่าทำอุปนิสัยไปได้นะโยมนะ อันนี้เราก็อย่าไปคิดว่า พอปฏิบัติไม่ขึ้นไม่ก้าวหน้าเราอย่าเพิ่งไปคิดเอ้ยเราเหตุ2หรือเปล่านะ <laughs> อย่าไปคิดอย่างนั้นนะอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นคือต่อให้มันไม่ได้อะไรจริงๆอ่ะมันได้อุปนิสัยไปโยม นะอย่าไปคิดว่าเป็นพอเราจะเป็นเหตุ2ปุ๊บไม่ทำละงั้นรอชาติหน้าแล้วกันอย่าไปคิดอย่างนั้น <laughs> โอ้อุตส่าห์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะเสียเวลาไปเปล่าๆนะอ่ะ มันก็เนี่ย เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยแม้อะไรเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยได้นะโยมนะ เหมือนอย่างเรื่องเล่าที่ว่าพระราชา เช็ดหน้า พระราชาเอาผ้าขาวเช็ดหน้าปึ๊บ แล้วก็ดูโอ้โห เช็ดครั้งเดียวเปื้อนแล้ว โอ้โหสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเป็นอุปนิสัยเลย นะในการต่อมาเมื่อจะบรรลุอรหัตผลพระพุทธเจ้าก็เลยให้เอาผ้าขาวไปเช็ดไปลูบ จนมันดำ ท่านก็ได้มนสิการกรรมฐานตรงนั้นแหละแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ชื่อพระจุลปันถกนะ ที่ภาวนาระโชหรนังระโชหรนังนะ พระอาจารย์อมรก็อาจจะเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วเหมือนกันนะเท่าที่ได้เห็นนะ เนี่ยก็ แม้อะไรเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นอุปนิสัยกับเราได้นะโยมนะอย่าคิดว่า มันจะเล็กน้อย ของไม่ดีก็เหมือนกันนะบางทีทำอะไรไม่ดีมันก็เป็นอุปนิสัยให้เราไปเจออะไรไม่ดีได้เหมือนกัน นะในอนาคตเรื่องดีก็เป็นไปได้เรื่องไม่ดีก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องระวัง นะ แม้สำหรับผู้ที่สมบูรณ์ด้วยเหตุ ต้องอย่างนี้ด้วยนะแม้คนที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยนะ ถ้าเมื่อปรารถนาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เท่านั้นความปรารถนาจึงจะสำเร็จ เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเมื่อปรารถนาในที่ใกล้เจดีย์หรือที่โคนต้นโพ ก็หาสำเร็จไม่ นะ บอกว่าต้องเจอพระพุทธเจ้าด้วยนะต้องพบพระพุทธเจ้าและต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้านะ ถ้าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วไปปรารถนา ไป อธิษฐานใกล้เจดีย์หรือที่โคนต้นโพก็สำเร็จไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ไงโยม นะ การที่จะได้รับพุทธพยากรณ์คือต้องเจอพระพุทธเจ้านะโยมนะ ถ้าไม่เจอแล้วจะไปรับกับใครเนาะ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องได้เจอพระพุทธเจ้าด้วยนะ แม้เมื่อปรารถนาในสำนักของพระพุทธเจ้า ขนาดได้เจอพระพุทธเจ้าแล้วนะความปรารถนาของผู้ที่ดำรงอยู่ในเพศบรรพชิตเท่านั้นจึงจะสำเร็จ ผู้ที่ดำรงอยู่ในเพศคฤหัสถ์หาสำเร็จไม่ โหยากไหมโยม เกิดเป็นคนว่ายากแล้วนะเกิดเป็นผู้ชายยากยิ่งกว่านั้น มีเหตุที่จะบรรลุอรหันต์ยากยิ่งกว่านั้นเจอพระพุทธเจ้ายิ่งยาก แล้วก็ ต้องเป็นนักบวชเท่านั้นด้วยในตอนนั้น สุเมธดาบสเป็นนักบวชไหมโยม เป็นนะเป็นฤาษีในครั้งนั้นยิ่งยากขึ้นไปอีกนะเงื่อนไข บีบบังคับหลายอย่าง และแต่ละอย่างก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ แม้ผู้เป็นบรรพชิตนะยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบนะโยมนะ แม้ผู้เป็นบรรพชิตขนาดเป็นนักบวชแล้วนะ ความปรารถนาของผู้ที่ได้อภิญญา5และสมาบัติ8เท่านั้นจึงจะสำเร็จ ผู้ที่เว้นจากคุณสมบัตินี้นอกนี้หาสำเร็จไม่ ต้องเป็นนักบวชเป็น นักพจน์เป็นฤาษีเป็นอะไรที่ได้อภิญญา5สมาบัติ8เป็นต้นด้วย นะ แม้ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณแล้วก็ตามนะ ความปรารถนาของผู้ที่ได้กระทำการบริจาคชีวิตของตนแด่พระพุทธเจ้านะซึ่งเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยการกระทำอันยิ่งใหญ่นี้เท่านั้นจึงจะสำเร็จ ของคนนอกนี้หาสำเร็จไม่ ต้องมีอธิการะนะก็คือการกระทำอย่างยิ่งใหญ่ในที่นี้คืออะไรโยม การสละชีวิต นะการสละชีวิตเพื่อพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะ ต้องมีการสละชีวิตอันนี้เกิดขึ้นด้วย จึงจะสำเร็จ นะบารมีก็มีหลายขั้นนะโยมนะ เรื่องของทานบารมีก็มีหลายระดับ ทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมีเป็นต้น นะคนที่จะเป็นพระอรหันต สาวกนะสมมุติว่าปรารถนาเป็นพระอรหันตสาวกผู้เลิศด้านนั้นด้านนี้นะ ก็ แค่สละของภายนอกนะก็เป็นเหตุให้สำเร็จได้ แต่ว่าการปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า จะต้องสละของภายในคือชีวิต นะถ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าก็สละอวัยวะสละอะไรนะแต่ถ้าว่า เป็นไปตามลำดับอย่างนี้นะพระอรหันต์ ทำอธิการะโดยการถวายทานซึ่งเป็นของภายนอก นะแล้วจึงจะสำเร็จได้นะพระปัจเจกพุทธเจ้า ถวายอวัยวะนะจึงจะสำเร็จได้ นะ แล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องถวายชีวิต นะเท่าที่อาตมาทราบนะ จึงจะสำเร็จได้นี่แหละสุเมธดาบสก็ ถวายชีวิตไปแล้วบอกว่าแต่ถ้าจะตายก็ ให้ตาย นะโดยความคิดอย่างนี้ก็นอนลงบน พื้นที่ที่มีน้ำเซาะนะ แม้ผู้ที่จะสมบูรณ์ด้วยการกระทำอันยิ่งใหญ่โอ้โห ยังจะมีอีกนะโยมนะ ทำถึงขนาดนี้แล้วยังไม่พอ นะยังไม่พอนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีอันหนึ่งที่ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยในการที่ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า คืออะไรโยมนะให้ทาย นะ ความพอใจ นะ แม้ผู้ที่จะสมบูรณ์ด้วยการกระทำอันยิ่งใหญ่แล้ว ยังจะต้องมีฉันทะอันใหญ่หลวง อุตสาหะความพยายามและการแสวงหาอันใหญ่เพื่อประโยชน์แก่ธรรมที่กระทำให้เป็นพระพุทธเจ้าอีก ความปรารถนาจึงจะสำเร็จคนอื่นนอกจากนี้ หาสำเร็จไม่ โอ้ยากไหมโยมกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านะ อันนี้ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเลยนะอันนี้ยังแค่ได้รับพุทธพยากรณ์เพื่อการจะเป็นพระพุทธเจ้า ยังต้องมีเงื่อนไขมากมายขนาดนี้นะโยมนะ ย้อนให้ฟังคร่าวๆ ทำ8ประการที่จะทำให้ความปรารถนาซึ่งความเป็นพระพุทธเจ้าสำเร็จมีอะไรบ้างต้องเป็นมนุษย์อย่างหนึ่ง ต้องเป็นผู้ชาย ต้อง มีความสามารถที่จะบรรลุอรหันต์ได้ในชาตินั้น ต้องได้เจอพระศาสดาต้องเป็นนักบวช ต้องได้อภิญญา5สมาบัติ8ต้องมีการถวายชีวิตแล้วก็ต้องมีฉันทะในการที่จะเป็นพระพุทธเจ้า โหไม่ง่ายนะโยมนะ ไม่ง่ายไม่ใช่ของง่ายเลยจริงๆนะ นะ ในข้อที่ฉันทะจะต้องยิ่งใหญ่นั้นข้อสุดท้าย ฉันทะยิ่งใหญ่เอาแบบไหนเอาแค่ไหนแค่ไหนถึงจะเรียกว่าฉันทะยิ่งใหญ่ท่านก็ได้อธิบายไว้นะ ท่านบอกว่ามีข้ออุปมาดังต่อไปนี้ ความพึงพอใจที่ยิ่งใหญ่นั้นนะ ก็ถ้าจะพึงเป็นไปอย่างนี้ว่า บุคคลใดสามารถที่จะใช้กำลังแขนของตนข้ามห้วงแห่งจักรวาลทั้งสิ้นที่เป็นผืนน้ำเดียวกันหมดแล้วถึงฝั่งได้ ผู้นั้นย่อมบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าได้ อุปมาข้อแรกนะโยมนะ เปรียบเสมือนจักรวาลทั้งสิ้นนี้เต็มไปด้วย ห้วงน้ำ เต็มไปด้วยแม่น้ำ ไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจากน้ำ ท่านก็บอกว่าใครที่คิดว่าสามารถ ว่ายน้ำด้วยกำลังแขนตัวเองนะจากฝั่งหนึ่ง ไปอีกฝั่งหนึ่ง จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น ถ้าคิดว่าตัวเองทำได้ ผู้นั้นจึงจะสำเร็จความเป็นพระพุทธเจ้าได้ ยากไหมโยม ยากเนาะ ว่ายน้ำในสระ ก็ยากอยู่แล้ว อาตมาว่ายน้ำไม่เป็น อยู่ในสระก็ยากอยู่แล้วนะโยมลองนึกถึง แม่น้ำอะไร แม่น้ำน่านก็ได้ นะโยมว่าว่ายน้ำข้ามแม่น้ำน่านยากไหม ยากแล้วนะ ข้ามแม่น้ำโขง <laughs> ยากยิ่งกว่านั้น ข้ามมหาสมุทรยากยิ่งกว่านั้น อันนี้ลองคิดว่าแม่น้ำเต็มทั้งจักรวาล แล้วก็บอกว่าใครที่คิดว่าตัวเองสามารถข้ามได้ เท่านั้นจึงจะสำเร็จความเป็นพระพุทธเจ้าได้ นี่เป็นอุปมาข้อที่หนึ่งนะ คือฉันทะความพอใจที่จะกระทำต้องยิ่งใหญ่ ขนาดนี้ถึงจะสำเร็จได้ นะ หรือว่าอุปมาข้อที่สองนะ หรือว่าผู้ใดเดินด้วยเท้า สามารถที่จะเหยียบย่ำห้วงแห่งจักรวาลทั้งสิ้นที่ปกคลุมด้วยกอไผ่ แล้วถึงฝั่งได้ ผู้นั้นย่อมบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าได้ โยมเคยเดินเข้ากอไผ่ไหม <laughs> สุดยอดเลยนะโยมนะใช่ไหมเดี๋ยวเกี่ยวหน้าเกี่ยวตาเดี๋ยวหนามเดี๋ยวอะไรแทงเจ็บแสบไปหมดนะ ลองคิดว่านะ จักรวาลทั้งสิ้นเต็มไปด้วยกอไผ่อย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็ ถ้าสามารถที่จะข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นได้ ผู้นั้นย่อมบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าได้ นี่คือความฉันทะที่ยิ่งใหญ่ที่ท่านแสดงไว้ ต้องมีฉันทะขนาดนี้ถึงจะสำเร็จความเป็นพระพุทธเจ้าได้ ต้องมีความพอใจถึงขนาดนี้ คนบางคน อาตมาเองแหละ <laughs> คนบางคนนะ บางทีเจออุปสรรคอะไรนิดๆหน่อยๆในชีวิตท้อแล้วใช่ไหมโยม อาตมาตอนเป็นโยมเคยแต่งนิยายอยู่หลายเรื่อง แต่งไปได้สักพักเลิกแล้ว ท้อ ลองนึกดูว่า พระพุทธเจ้า นะ คนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าต้องไม่ท้อถึงขนาดที่ว่า โดนเหยียบนะเหยียบกอไผ่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะจักรวาลทั้งสิ้นนี้ ยากขนาดไหน นะ ท่านก็บอกว่านะผู้ใดที่สามารถจะกระทำได้ ข้ามห้วงแห่งจักรวาลทั้งสิ้นที่ปกคลุมด้วยกอไผ่ด้วยเท้าเปล่านะ ผู้นั้นย่อมบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าได้นะ นี่เป็นอุปมาข้อที่สองนะ หรือว่าผู้ใด ข้อที่สามนะหรือว่าผู้ใดปักดาบทั้งหลายลง แล้วเอาเท้าเหยียบห้วงแห่งจักรวาลทั้งสิ้นซึ่งเต็มไปด้วยฝักดาบ สามารถที่จะถึงฝั่งได้ผู้นั้นย่อมบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าได้ นะ บอกพูดถึงดาบนะเอาเสียบพื้นเลย แล้วก็ฝักดาบก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ ให้มันกองกระจัดกระจาย ถ้าใครที่จะสามารถเหยียบ ฝักดาบเดินข้ามไปในพงดาบนั่นแหละ ข้ามจักรวาลไปได้ ผู้นั้นย่อมบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าได้ นี่อุปมาข้อที่3โอ้ยิ่งใหญ่มากนะ หรือว่าผู้ใด ข้อที่4นะหรือว่าผู้ใดเอาเท้าย่ำห้วงแห่งจักรวาลทั้งสิ้น ซึ่งเต็มไปด้วยถ่านมีเปลวเพลิงลุกโชติช่วง สามารถที่จะถึงฝั่งได้ ผู้นั้นย่อมได้บรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าได้ จักรวาลทั้งสิ้นเต็มไปด้วยหลุมถ่านเพลิง เราโดนน้ำร้อนลวกเราก็ลองนะ <laughs> ยังไม่ต้องนึกถึงว่ามันเป็นหลุมถ่านเพลิงเต็มทั้งจักรวาลบอกว่าใครที่สามารถข้ามได้ ผู้นั้นแหละสำเร็จความเป็นพระพุทธเจ้าได้นะ ผู้ใดไม่สำคัญเหตุเหล่านั้นนะผู้ใดไม่สำคัญเหตุเหล่านั้นแม้เหตุหนึ่งว่าเป็นของที่ตนทำได้ยาก คิดแต่ว่าเราจะข้ามหรือไปยึดเอาซึ่งฝั่งข้างหนึ่งจนได้ เขาผู้นั้นจัดว่าเป็นผู้ประกอบด้วยฉันทะ อุตสาหะความพยายามและการแสวงหาอันใหญ่ ความปรารถนาของเขาย่อมสำเร็จคนนอกนี้หาสำเร็จไม่ คนที่มองเรื่องเหล่านี้ว่าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาถ้าจะทำ นะ นี่แหละจึงจะสำเร็จได้ โยมไหวไหมถ้าเป็นโยม โยมไหวไหมมีใครไหวบ้างไหม มีใครอยากเป็นพระพุทธเจ้าไหมโยม เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า กิจโฉพุทธานามุปปาโทการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นของยาก อย่างยิ่ง ยากแค่ไหนอธิบายมาขนาดนี้โยมก็น่าจะเห็นภาพนะ คนที่คิดว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ยากสำหรับตัวเองจะมีสักกี่คน เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสได้เจอพระศาสนาถึงแม้จะไม่ได้เจอพระศาสดาเราก็ถือว่าได้เจอพระธรรมคำสอน ซึ่งก็เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่พระองค์ให้ไว้ เราก็มาทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ตามที่ เราได้โอกาสอันดีนั้นแล้ว เพราะในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่า จะไปเกิดที่ไหนยังไงนะตอนนี้เรามีโอกาสแล้วก็มาทำบุญทำกุศล นะ ก็สุเมธดาบสแม้ประมวลธรรมทั้ง8ประการเหล่านี้ได้แล้วยังกระทำความปรารถนาอย่างยิ่งใหญ่เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็นอนลงนะ ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าทีปังกร เสด็จมาประทับยืนที่เบื้องศีรษะของสุเมธดาบส ทรงลืมพระเนตรทั้งสองอันสมบูรณ์ด้วยประสาทมีวรรณะ5ชนิด ประหนึ่งว่าเปิดอยู่ซึ่งสีหบัญชรแก้วมณี ทอดพระเนตรเห็นสุเมธดาบสนอนบนหลังเปลือกตม ทรงดำริว่า ดาบสนี้กระทำความปรารถนาอย่างยิ่งใหญ่เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ความปรารถนาของเขาจักสำเร็จหรือไม่หนอ ดังนี้แล้วจึงทรงส่งพระอนาคตังสยานใคร่ครวญอยู่ ก็ ความปรารถนาทั้งหมดนี้ ปรากฏ เห็นชัดเจนในสุเมธดาบส ครบไหมโยมเป็นนักบวชไหม เป็นผู้ชายไหมเป็นมนุษย์ไหมก่อน เป็นมนุษย์เป็นผู้ชายไหมเป็นผู้ชายด้วยนะ บรรลุอรหันต์ได้ไหม ก็ได้ได้เห็นพระศาสดาไหมได้นะเป็นนักบวชไหมเป็น เนี่ยมี อภิญญา5สมาบัติ8ก็มีนะได้มีการกระทำยิ่งใหญ่สละชีวิตก็มี ฉันทะก็มีนะทำ8ประการก็ครบถ้วนในสุเมธดาบส พระพุทธเจ้าทีปังกรนะก็ทราบวาระจิตเห็นอยู่ก็เลย ทรงใคร่ครวญด้วยพระอนาคตังสยานว่า ดาบสนี้เมื่อปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ ความปรารถนาของเขาจักสำเร็จหรือไม่ พุทธพยากรณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวว่ากันต่อในครั้งต่อไปนะโยมนะวันนี้หมดเวลาแล้ว <laughs> ก็ พูดถึงพอสมควรในเรื่องของความเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะโยมนะ สำหรับวันนี้ก็อารัมเมตตาวตาพอแล้วด้วยคำพูดมีประมาณเพียงเท่านี้ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายประสบความสุขความเจริญประสบความสวัสดีมีชัยในทุกสิ่งที่หวังที่ตั้งใจอันเป็นกุศล และขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่เราได้กระทำแล้วจงเป็นพลวปัจจัยเพื่อให้ถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทอญ อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด อิมัง ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแบ่งส่วนบุญนี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยทั่วกันเทอญ ต่อไปรับพรเป็นภาษาบาลีแปลนะโยม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ธรรมสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สดาโสตถี ภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ